ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูแผงโซล่าเซลล์ของเรานะครับ ที่บ้านนะครับ เก็บไว้ที่บ้านครับ ลงไว้เยอะครับ700กว่าแผ่นนะครับ หมดตังไปครึ่งล้านแล้วครับ ดูพาไปดูครับ แผงของเราเป็นโพลีนะครับ300วัตต์นะครับ แล้วก็อะมอร์ฟัสนะครับ ข้างในครับ เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ ครับเรียงกันเลยครับ เยอะมากนะครับ ข้างบนเป็นกระสอบข้าวนะครับ กระสอบข้าวไม่มีที่วางนะครับ นี่เยอะมากเลยครับ ยังไม่หมดนะครับ อยู่ข้างในอีกครับ เรียงกันเลยครับ นู่นนะครับ จากนู่น แผ่นอะมอร์ฟัสนะครับ ที่ลงเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าคุณภาพของเขาดีนะครับ ก็เลยลงเยอะนะครับ แล้วก็ราคาก็ถูกด้วยครับ แต่เป็นแผงมือสองนะครับ แต่คุณภาพของมันถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ดีครับ ของเรามีประมาณ700กว่าแผ่นนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากพามาดูเฉยๆครับ วันนี้ที่เราทำไป เพราะว่าเอามาจากไหนเราก็ไปเหมามาครับ เหมามาเป็นแผ่นมือสองนะครับ ประมาณ700กว่าแผ่นนะครับ ทั้งหมด แต่ก็ใช้ไปประมาณ200กว่าแผ่นแล้วครับ เอามาเพิ่มอีก ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ๆสนใจอยากได้แผ่นอยู่ที่ละแวกแถวมุกดาหาร ก็สามารถติดต่อกันได้ครับ ถ้าจะซื้อหรือว่ายังไงก็ติดต่อกันได้ครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะพามาดูเฉยๆครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ